มันต้องตั้งราคายังไงฉันอยากรู้ค่าธรรมเนียมอ่ะ
คือโดยปกติแล้วว่าเวลาเราเข้าไปขายใช่ป่ะเราจะโดน Shopee และ Lazada หักเขาจะมีอยู่สองส่วนที่หัก อันนี้พูดถึงหักผู้ขายทุกร้านนะ อันแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่าค่าคอมมิชชั่น ค่าคอมมิชชั่นคือค่าฝากขายค้าเธอไปลงขายใน Shopee หรือ Lazada เขาจะคิดค่าเช่า ซึ่ง Shopee อ่ะจะคิดหักเราออกไปประมาณ 7%กว่าๆแต่จริงๆมันจะเป็น range ประมาณ 7-9%ขึ้นอยู่กับทุกหมวดธุรกิจ แต่อ่ะ let's say คิดว่า 7%กว่าก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้คือส่วนแรกเนาะ ส่วนที่สองเขาเรียกว่าค่าธุรกรรมทางการเงิน อย่างเช่นเวลาลูกค้าเธออะซื้อแล้วก็ชำระเงินผ่านชำระเงินปลายทางโอนบัญชีธนาคารหรือว่า wallet whatever ซึ่งอันเนี้ยเธอต้องเสียค่าธรรมเนียมให้กับทาง Shopee Lazada เบเบนะเขาจะคิดอยู่ที่ 3%ถ้ารวม VAT เนี่ยจะอยู่ที่ 3.21%ดังนั้นถ้าเธอรวมกับค่าคอมมิชชั่นของเธออะจะอยู่ที่ประมาณ 10%กว่าๆอันนี้พูดถึงทุกร้านต้องเสีย basic เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเธอเปิดเรื่องของ S Pay Later หรือว่าบัตรเครดิตที่เป็นผ่อน อันนี้เธอต้องเสียมากกว่านั้น ส่วนที่ 3 เธอเคยเห็นแท็บอะที่บอกส่งฟรี